กลับมาติดตามข่าวสารในพื้นที่นะคะ ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะ มีการทุ่มงบไปกว่า 198 ล้านบาท ที่จะเจาะอุโมงค์ระบายน้ำใต้สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองเบตง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมค่ะ เมื่อวานนี้ที่บริเวณจุดก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำใกล้กับอาคาร 111 ปี เขตเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ได้เป็นประธานในพิธีเปิดเครื่องหัวเจาะอุโมงค์นะคะ หรือว่า Tunnel Boring Machine ค่ะ โดยมีผู้ตรวจราชการกรมโยธาธิการและผังเมือง โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดยะลา รวมถึงภาคส่วนต่างๆ ได้มาเข้าร่วม เพื่อที่จะเดินหน้าโครงการของกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะ โดยมีการทุ่มงบไปประมาณ 198 ล้านบาทนะคะ ในการเจาะอุโมงค์ระบายน้ำขนาด 2.10 เมตร เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่ส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในเขตชุมชนเมืองเบตง โดยใช้วิธีในการดันท่อลอดนะคะ ในการที่จะดำเนินการค่ะ
ซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับก็เป็นการก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด 2,100 มิลลิเมตรซึ่งก็เป็นไปตามสัญญาการก่อสร้างเลขที่ 255/2567 ที่ลงนามเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2567 แล้วก็มีกำหนดสิ้นสุดสัญญานะครับในวันที่ 8 ตุลาคม 2569 รวมระยะเวลาดำเนินการ 780 วัน โดยผู้รับผิดชอบโครงการนะครับก็คือกิจการค้าร่วม TBKCC นะครับซึ่งก็ถือว่าร่วมกันกับบริษัทตากใบการโยธาจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดชินวรยะลาก่อสร้างครับ
สำหรับนวัตกรรมในการดันท่อลอดนี้จะช่วยในการก่อสร้างให้มีความรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยสูง เนื่องจากว่าเป็นการขุดเจาะโดยไม่ต้องเปิดหน้าดินบริเวณสนามกีฬาของเทศบาลเมืองเบตงค่ะ นั่นก็ทำให้ลดผลกระทบต่อพื้นผิวและชุมชนรอบข้าง รวมถึงลดความเสี่ยงจากการทรุดตัวของผิวดินได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ